สวัสดีค่ะพบกับช่องปังปอนด์เพชรยนต์ YouTube Channel วันนี้นะคะ น้องนำเสนอกับรถ Fortuner ในราคา เจ็ดแสน กว่าบาทค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นตัว สองจุดสี่ นะคะ Two Wheel Drive โฉมปี สิบแปด จดทะเบียนปี สิบเก้า เข้ามามีสีบรอนซ์เงินคันเดียว รถหน่วยงานนะคะ ประวัติศูนย์ครบทุกคัน คัดเกรด A ค่ะ คันนี้เข้ามานะคะ ใครสนใจมองหาในราคา เจ็ดแสน อยู่มีคันเดียวในสต็อกเท่านั้นได้โฉมปี สิบแปด ไปเลยนะคะ มีคันเดียว รีบดูคลิปนี้ให้จบนะคะ สีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานนะคะ ตัวแม็กลงล้อเปลี่ยนล้อมาให้เป็นแนวเลสซิ่งนะคะ ตัวแม็กเนี่ยทรงน้ำหนักนะคะของเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะ เป็นทรงแบบว่าแนวรถแข่งแต่งซิ่งนะคะเลสซิ่งนี่ตัวแม็กนะคะ มีน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงทนทาน ดิสเบรกติดมาให้แล้วนะคะ เป็นดิสเบรก ของรถแข่งเหมือนกันนะคะ นี่เลยนะคะ คาลิเบอร์เบรกค่ะ ติดมาให้ซุ้มล้อคือกริบ งานยังไม่ได้ล้างได้ชงเลย เข้ามานะติดจองไว้แน่นอนนะคะ คันนี้อยู่ระหว่างนะคะ จัดไฟแนนซ์ด้วยอ่าถ่ายให้พี่ๆดูก่อนนะคะ โอกาสความเป็นไปได้อะไรยังไงนะ ถ้าหลุดมา เดี๋ยวปังปอนรีบแจ้ง ใครสนใจดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ใครอยากได้สภาพแบบนี้ปีแบบนี้ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวเราหาเข้ามาเติมให้อีกเรื่อยๆค่ะ รีบดูคลิปนี้ให้จบป้ายทะเบียนนะคะ สวยๆเลยนะ เลขเก้าสองตัวไม่เปลี่ยนป้ายไปเบอร์นี้เลยค่ะ ห้าขอนอเก้าเก้าสี่เจ็ด ราคาย้ำอีกที เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน มีคันเดียวเท่านั้นในราคาชมปี สิบแปด ได้ราคา เจ็ดแสน นี่นะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี Projector นะคะ Daylight Daytime Running Light แบบตัดแสงนะคะ กลางวันอัตโนมัติกลางคืนสว่างจ้า ตัดหมอกมีให้ โครเมียมแต่งรอบกระจังหน้าแล้วก็รอบในส่วนของ ไฟนะคะ ไฟตัดหมอกด้วยอ่ะ ตัวยางคันนี้ยังเดิมๆ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นโฉมปี ยี่สิบสอง นะ ทั้งสี่เส้นนะคะ คาลิเบอร์เบรกติดมาให้แล้วนะคะ เป็นแนวรถแข่งอย่างที่บอกเลยติดมาทั้งสี่ล้อนี่ค่ะ นะซุ้มล้อเดิมๆค่ะ ช่วงล่างเดิมๆนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ เดิมๆฝาท้ายเดิมทั้งคันโครงสร้างเดิมหมด ด้ามจับมือเปิดมีกันรอย smart keyless คู่หน้านะคะ มีในส่วนของโครเมียมด้ามจับมือเปิดแท้ๆเป็นโครเมียม แต่ตัวกันรอยเนี่ยไม่ใช่โครเมียมนะ เป็นตัวแต่งของโรงงานค่ะ จะมีริ้วรอยเดี๋ยวเราขัดออก ใครไม่อยากให้ขัดออกคันนี้ก็ถอดออกได้ ด้ามจับเพราะว่าเป็นรอยตามการใช้งานมาแล้ว นี่ให้ดูสภาพ แบบนี้ค่ะ smart keyless มีไม่งอกุญแจเปิดเข้าไปได้เลยนะคะ มี rack เสาหลังคา PPV ยกสูงคันนี้ rack นะพร้อมสายเดินทางแคมปิ้งได้เลยนะ ใครมองหารถบรรทุกของนะ Fortuner จัดได้อยู่แล้วนะคะ น่าใช้งานสุดๆ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ราคาดีๆแบบนี้ผ่อนอยู่แค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆฟรีดาวน์ได้เลยสีบรอนซ์เงินนะคะนี่ เดี๋ยวเราไปดูภายในสภาพความใหม่นะ ตัวเบาะหนังเจ็ดที่นั่งคุ้มๆค่ะ รถหน่วยงาน กระจกมองข้างพับ นะคะพับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้ บอดี้ด้านข้างรอบตัวรถบอกเลยไม่มีรอยบุบชนค่ะนะคะ แก้มซ้ายขวาหน้าโครงสร้างเดิมหมดเลย ไม่มีรอยชน หนักพลิกคว่ำอย่าว่าแต่ชนหนักเลยคันนี้รอยบุบรอยลักยิ้มยังไม่มีเลยนะ แก้มซ้ายขวานะคะโครงสร้างเดิมหมดนะคะ ประตูไม่มีรอยบุบเลยนะนะคะ บอดี้ด้านข้างก็กริบเลย งานดีมากๆอีกหนึ่งคันค่ะอันนี้คือสภาพเดิมๆเลยยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ชงยังไม่ได้เก็บงานนะคะ สภาพไปแบบนี้เลย นี่ลำตัวข้าง ใครมองหาสีบรอนซ์เงินอยู่มีคันเดียวราคานี้ด้วยนะคะ รีบทักมาก่อนเลย ถ้าหลุดจองปปอนรีบแจ้งนะคะ เสาหลังคามีให้ค่ะพี่ๆค่ะ ส่วนคันนี้นะคะ เพิ่งเข้ามาปุ๊บก็ติดจองเลยอย่างที่บอกรอผลอนุมัติไฟแนนซ์นะคะอ่ะถ้าหลุดมาปุ๊บเรามีโอกาสค่ะ แต่ถ้าไม่หลุดไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องหาคันใหม่ ชมปีนี้เข้ามาให้นะคะ เติมสต็อกเรื่อยๆ เราอัปเดตกันนะเบอร์ขึ้นให้แล้วนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด สอง เจ็ด สอง เจ็ด แปด สาม จองเข้ามาขั้นต่ำได้เลยล็อกรถโปรโมชั่น เก้าเก้าเก้า จองล็อกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กับโปรโมชั่นช่วงตรุษจีนนี้ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น ใครจองล็อกรถมาแล้วนะ เจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านคุณ ซื้อสดก็คุ้มแน่นอนด้านล่างมีส่วนของยางอะไหล่ให้มาค่ะโอ้โห ป้ายทะเบียนสวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวสติกเกอร์ตรงนี้ลอกออกเราเก็บงานขัดสีฉวีวรรณรอบคัน แล้วก็ในส่วนของกระจกติดฟิล์มให้ใหม่นะ ฟิล์มกระจกนะคะติดมาให้แล้วนะ เดิมก็ติดมาแล้วถ้ามีชำรุดนะคะ น้องปอนดูแลให้ตั้งแต่ต้นจนจบดูแลให้ค่ะ พี่ๆค่ะงานต้องส่งเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมความสะอาดทุกซอกทุกมุมตัวเบาะเนี่ยความสะอาดยังไม่ได้ทำนะ อันนี้คือสภาพของเบาะค่ะ มาแบบนี้เลยค่ะ นี่ อันนี้เดิมเดิมแบบเดิมเกินนะคะกล้าถ่ายให้ลูกค้าดูก็ตัวเบาะ ไม่ช้ำไม่ยับเท่าไหร่นะ มีเส้นขนแมว ตัวเบาะนะนะคะสำหรับตรงนี้เนี่ย ไม่มีขาดนะหนังเดิมโรงงานแต่มีรอยเส้นขนแมวรอยยับตามการใช้งานประมาณนี้เลย อันนี้คือตำแหน่งเบาะนะคะฝั่งคนขับนะเบาะนี้เดี๋ยวคลีนนิ่งทำความสะอาดให้รู้สึกจะเป็นสี สีเหมือนสีน้ำนะคะนี่ น่าจะเป็นรถครอบครัวเนี่ยประสงค์ใช้งาน ปรับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าได้ตัวเบาะเป็นสีหนัง สังเคราะห์เดิมโรงงานสีหนังสีน้ำตาลช็อกโกแลตสีช็อกโกแลตเลยนะคะนี่ Security โรงงานติดมาให้นะคะ ตัวกุญแจ อ่าดอกจริงเขาติดเคสมาให้แบบนี้ค่ะ มีเปิดปิดฝาท้ายด้วยระบบกุญแจรีโมท ออโต้ไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ นี่ กดค้างไว้นะคะ นี่ อ่าตัวโช้คนะคะ มีเสียงอีดอีดออดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เราแก้ไขให้ให้ไหลลื่น ให้ไหลลื่นปรื๊ด แล้วคันนี้โหเจ้าของปูพรม diamond cut มาให้ทั้งผืน รอบคันเลยให้ทั้งคันเลย นี่ค่ะ โอ้โห มาให้แล้วเรียบร้อยนี่ จะลองอุปกรณ์สัมภาระต่างๆ ก็วางได้เลย พับเบาะตอนสามลงไปได้ จัดเก็บพื้นที่กว้างๆเหลือๆเลยค่ะ นี่ฝาท้าย โช้คตอนลงก็ไม่ไม่ได้ดังอิดออดนะคะ เดี๋ยวเราปรับงานให้นะคะ ให้ไหลลื่นนะคะ ให้ช่างแก้ไขให้ตรงนี้สำหรับตรงนี้ก็เป็นก๊อตแบ็กนะคะ ด้ามจับมือเปิด บานประตูก็เป็นในส่วนของ นี่ค่ะ ช่องวางแก้วน้ำประมาณนี้อ่ะ นี่มาดูในส่วนของตรงนี้ นี่ปอนว่าเป็นสีน้ำนะ น่าจะเลอะน่าจะเป็นเด็กเล่นนะ เป็นรถครอบครัวจริงคันนี้นะคะ เป็นรถครอบครัว รถหน่วยงานโอนกรรมสิทธิ์ให้เป็นชื่อของ ลำดับที่สองคือเป็นเป็นบุคคลแล้วนะคะ เพราะว่าหมดสัญญาเช่าแล้วโอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อบุคคลแล้วนะคะ ก็คือคล้ายๆรถบ้านนั่นแหละ ใช้งานจริงลำดับเดียว แต่งดีไซน์เป็นลายไม้ค่ะ เกียร์ออโต้ power นี่นะคะ มีส่วนของ power mode eco mode มาให้ ช่องตรงนี้ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมให้นะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะนะคะสำหรับจอเนี่ยตัวเดิมเป็นจอฝังเดิมโรงงาน คันนี้แถม เอส ดี card ให้ด้วยนะคะ เจ้าของเดิมเอามาติดให้อยู่นะคะ เดี๋ยวแถมไปให้ แล้วก็ไม่ต้องหาซื้อเพิ่มนะคะ ประมาณ สองสามพัน ถ้าไปซื้อศูนย์โตโยต้า ใครมาจากช่อง YouTube ปังปอน แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรี หนึ่ง ปีเต็มไม่ต้องลุ้นจับอั่งเปาไม่ต้องลุ้นค่ะ ให้ไปเลย หนึ่ง ปีเต็มเข้าศูนย์โตโยต้าได้ หนึ่ง ปีเลยนะคะ คุ้มแน่นอน ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศนี่ ช่องวางแก้วน้ำดีไซน์มาแบบนี้นะคะ เป็นแผงเป็นไม้นะคะ เป็นไม้ดีไซน์ไม้นะคะ ภูมิฐานแล้วก็มีในส่วนของตัววางแก้วน้ำมีตัวล็อกให้นะคะ ไม่กระเด้งแน่นอนอ่ะมาดูในส่วนของผู้โดยสารตอนสองฝั่งนี้ค่ะ นี่ตอนสองกว้างๆตัวเบาะก็มีรอยช้ำบ้างนะคะ ตรงนี้เส้นขนแมว ใครอยากให้หุ้มหนังเบาะใหม่ แต่ต้องแจ้งก่อนนะ อันนี้คือสภาพเดิมๆเดิมโรงงานค่ะ ตัวนี้หมอนรองศีรษะเดี๋ยวไปหามาใส่ให้นะคะ ว่าหลุดไปนะ หลุดไปนะคะ ไม่ได้เอามานะคะ เดิมๆนี่ สภาพรถนะคะ ยังไม่ได้ล้างไม่ชงเดี๋ยวดูดฝุ่นสปาให้นะคะ ไม่ต้องกังวล คันนี้ถือว่า ล้างแล้วชงแล้วปรับแล้วต้องสวยถูกใจใครหลายคนแน่ ราคานี้อย่างที่บอกหาไม่ได้ ไม่แสนสี่รถปีสิบแปดไม่แสนสี่วิ่งค่าเฉลี่ยทั่วไปเลยไม่ถึง น้อยอ่ะนะคะ อืมอ่ารถเนี่ยปีสิบแปดเนาะนะคะ หายไปประมาณแปดปีอ่ะ ประมาณ เจ็ดแปด ปี เจ็ดแปด ปีวิ่งหมื่นสี่นะคะ ตกเฉลี่ยแค่หมื่นกว่าโลเท่านั้นเลยนะคะ ด้ามจับมือเปิดฝั่งนู้นนะคะ ไอตัวด้านในมันหลุดไปนะ เดี๋ยวเอามาใส่ให้เป็นแบบนี้ เป็นมือเปิดนะ เป็น เป็น เป็นโครเมียมทั้งสี่บานประตูนะคะ นี่หนังสีเดิมโรงงานก็เป็นหนังน้ำตาลเข้ม ตัวที่วางพักแขนนะคะ ที่วางพักศอกต่างๆ ตรงนี้มีช่องให้วางเก็บแก้วน้ำเพิ่มเติมมีตัวล็อกให้มาให้ แล้วก็ช่องด้านล่างรองรับร้อยโวลต์ตัวชาร์จไฟ ตัวชาร์จไฟรองรับร้อยโวลต์ power outlet ร้อยยี่สิบโวลต์ค่ะนะคะ ตรงนี้ สี่กิโลนะคะ รองรับน้ำหนักได้ กระเป๋าหนังจิงโจ้มาให้สภาพตึงๆ ด้านหลังสวยๆ ด้านบนฝ้ามีงานเจิมเล็กน้อยเดี๋ยวเก็บให้ความความสะอาดฝ้าด้านบนเดี๋ยวเก็บให้ความสะอาดนะคะ ช่องแอร์ช่องไฟใช้งานได้ปกติค่ะ รถหน่วยงานบ้านๆเดิมๆเลยนะคะนี่ เจ้าของลำดับเดียว รอยขูดขีดไม่มีนะ ด้านนอกไม่มีรอยบุบรอยชนนะเลอะแค่ภายในซึ่งเราทำความสะอาดกันได้ไม่กระทบโครงสร้าง ไม่ได้แบบว่าอุ๊ยเบาะขาดอะไรไม่มีนะ นี่เม็ดอาร์คเดิมน็อตเดิมเรียบๆเดิมๆหมดเลยค่ะ ไม่มีแกะขยับไขเลยนะคะ นี่ใหม่มาก สภาพเดิมโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอน ใครซื้อไปนะคะเข้าศูนย์ตรวจสอบได้เลยนะคะ ภายใน เจ็ด วันเราเคลมมาเคลมกับเพชรยนต์ได้เลยรับซื้อคืนเต็มจำนวน ปรับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าได้ standard เดิมภายในแอร์แบ็กให้มาถึง แปด ใบแอร์แบ็กให้มาถึง แปด ใบนะคะ เดิมๆหมดเลยค่ะ เสา A เสา B นะคะน็อตไม่แกะขยับไขนะนะคะ โครงสร้างคือกริบมาก สติกเกอร์ label เดิมโรงงานอยู่ครบ อยู่ครบเลยนะคะ ปุ่ม Push Start มีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของนี่เลย power door off ตรงนี้มีให้ ตรงนี้เปิดกระโปรงหน้าฝาเติมถังน้ำมันอ่ะ นี่แล้วก็ฝาท้ายเปิดได้ตรงนี้เลยนะคะ คอนโซลตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น gloss black ปุ่มนี่มีในส่วนของปุ่ม Central Lock มาด้ามจับมือเปิดให้มาตัวลำโพงนะคะ กระหึ่มแน่นอน ตัวเบาะให้ดูใกล้ๆนะคะ หนังเดิมโรงงานจะประมาณนี้ มันว่าเอาหนังเดิมโรงงานมันจะทนมันไม่ขาดนะคะ แต่จะมีรอยยับตามการใช้งานบ้างนะคะ รถคันนี้โอ้โห เดี๋ยวดูดฝุ่นให้ คลีนนิ่งให้นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องความสะอาดนะ ก่อนส่งมอบลูกค้าได้รถสภาพใกล้เคียงป้ายแดง ใกล้เคียงป้ายแดงนะตัวเบาะถ้าหุ้มหนังให้ใหม่ทำให้ได้ค่ะ นี่ที่วางพักแขนมาสอดตรงนี้เป็นหนังนุ่มๆสีเดียวกับตัวเบาะนะคะ สีน้ำตาลช่องวางเก็บของด้วยอ่ะข้างในประมาณนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ มีเบรกมือ ดีไซน์สวย มีแผง paddle shift นะ หลังพวงมาลัยนะคะ สภาพตึงๆ สวยๆ พวงมาลัยไม่มีหย่อนไม่มีขาดชำรุดนะนะคะสำหรับพวงมาลัย control การขับขี่มีให้สั่งการด้วยเสียงนะคะ แล้วก็ด้านบนดีไซน์เป็นแบบลายไม้ นี่ค่ะไฟ daylight นะไฟ daylight ก็ ด้านบน นี่ค่ะ นี่ไฟ warm ไว้ตรงนี้ม่านบังแดดมีให้ ครบจบไปเลยนะกระจกยังไม่ตัดแสงอัตโนมัติยังไม่ได้ตัดแสงกระจกมองหลัง ตรงนี้มีให้ รู้สึกว่าคันนี้เขาจะเดินเดินไอ้นี่มากล้องบันทึกหน้ารถมาแต่ตัวกล้องอะน่าจะไม่ได้ติดมาด้วยนะคะรถเพิ่งเข้ามางานยังไม่ได้เก็บ คู่มือเล่มอยู่ครบนะคะ คู่มือไม่ใช่ไม่มีมีทุกคันซื้อรถที่เพชรยนต์คู่มือมีทุกคัน ช่องว่างเก็บ ของเก็บอุณหภูมิได้ประมาณนี้นะคะตรงนี้สามารถรักษาอุณหภูมิได้ประมาณสี่ชั่วโมงเป็นเครื่องดื่มเย็นๆเอาเก็บในนี้ได้เลยนะเป็นหนังนุ่มๆดีไซน์สวยมาให้ อ่าเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะคะสำหรับหน้าจอเป็นไงบ้างเนาะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูปึ้ง แผง paddle shift ค่ะ พวงมาลัย multi ค่ะนี่จอขึ้นแล้วนะคะสวยแสงสีน้ำเงินทั้งหมด ฟังก์ชันที่เป็นระบบไฟข้างในเขาจะให้เป็นแสงสีน้ำเงินทั้งหมดเลย อย่างคันนี้ตัวขับสองขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ออโต้ก็จะมี อี วี Mode Power Mode มาให้ใช้งานนะคะ ควบคุมถนนไหลลื่นนะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรทางลาดชันหรือพื้นที่ถนนที่ไม่เรียบอะนะตรงนี้ช่วยได้ โหมดการขับขี่มีให้นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะช่องวางของต่างๆตรงนี้เด็กคลีนนิ่งให้ไม่ต้องกังวลเลยความสะอาดเนี่ยเอาให้ใหม่ดูดฝุ่นนะคะและใช้แรงน้ำแรงๆฉีดภายนอกนะภายนอกนะคะเครื่องนี้จะมีเครื่องเสียงเนี่ยรองรับ ซี ดี ซึ่งจะมีอ่าไม่ใช่ ซี ดี เอส ดี card ก็จะมี เอส ดี card เดิมโรงงานนะคะแถมไปให้ใส่ตรงนี้ micro card แล้วก็ ซี ดี ใส่ได้ ปุ่ม home เขาไม่ไปให้อ่ะ นะคะอาจจะต้องเปิดในส่วนของโหมด เอส ดี card มีรองรับแผ่นดิสนะคะ Radio iPod ยู เอส บี Bluetooth ค่ะนี่ ต่างๆ control ผ่านตรงนี้ไม่ต้องล้างมือจากพวงมาลัยด้วยนะคะดูหน้าจอแสดงผลค่ะตัวเลขเด่นชัดไม่ซับซ้อน นะ ตรงนี้เดี๋ยวขัดเงาให้ตัวกระจกไม่มีรอยแตกร้าวนะคะตัวกรอบนะหน้าปัดเรือนใหม่เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันโลค่ะ ใครสนใจคันนี้รีบโทรหาปังปอนก่อนได้เลยถ้าหลุดเรารีบอัปเดตกันพี่ๆค่ะถ้าชอบคันนี้จบได้เลยนะจบได้เลยซื้อสดจบได้เลยค่ะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน จัดโปรฟรีดาวผ่อนอยู่แค่ หนึ่งห มื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเลยนะคะขอฐานรายได้ สองหมื่นแปดพัน หักภาระแล้วไม่มีภาระในบูโร หักแล้วเหลือ สองหมื่นแปดพัน จัดคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำ ฟิล์มกระจกหน้าปอนจะติดให้ใหม่รู้สึกว่าจะต้องเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่รอบคันเลยเพราะคันนี้ฟิล์มชำรุดหรือว่ามีคราบต่างๆคราบสติกเกอร์ที่ต้องลอกออกอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่รอบทั้งคันลูกค้าสนใจระบุเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้เลยนะคะแอร์เย็นมากแอร์เย็นฉ่ำเลยระบุได้เลย หกสิบ เจ็ดสิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ สี่สิบ นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อนะคะโทรมาหาปังปอน add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด สอง เจ็ด สอง เจ็ด แปด สาม ได้เลยค่ะเดี๋ยวปังปอนไปเปิดห้องเครื่องยนต์ให้ดูนะบานประตูเขาจะมีไฟ warm ไว้ตรงนี้มาให้นะคะขั้นบันไดก็มีส่วนของกันรอยโลโก้โตโยต้าค่ะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานโอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อผู้หญิงใช้งานนะคะเป็นอตอนนี้เป็นชื่อบุคคลซึ่งเป็นชื่อคุณผู้หญิงนะคะใช้งานท่านเดียวเลยเจ้าของเดิมนะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับผู้หญิงนะขับขี่ได้สะดวกนะคะสองก็วิ่งไกลออกต่างจังหวัดได้ลุยได้ค่ะนะคะคันนี้ถ้าล้างแล้วน่าจะ ใหม่ทีเดียวนะคะเพราะว่าสภาพโดยรวมไม่มีช้ำอะไรเยอะเลยนะคะหัวเกียร์พวงมาลัยต่างๆสภาพดีเลยตัวเบาะมีแค่ช้ำเล็กน้อยเท่านั้นเลยสติกเกอร์ label เดิมโรงงานอยู่แล้วเรามีผลตรวจรถ inspection ให้โดยบริษัทเยอรมันค่ะนะคะนี่นะคะการันตีเลยโครงสร้างเดิมๆนะคะไม่มีรอยแตกร้าวแล้วก็ในส่วนของฝาหน้าเดิมๆไม่มีรอยบุบเบี้ยวนะคะนี่สภาพเดิมๆเลยสีเดิมโรงงานเรียบๆค่ะเดี๋ยว cleaning ทั้งห้องเครื่องให้ด้วยมีการดูดฝุ่นสปานะคะตรวจสอบน้ำมันเครื่องยนต์แบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ค่ะตรงนี้นะคะ น้ำมันเครื่องยนต์นะคะสภาพใสๆใหม่ๆนะแต่ของเหลวต่างๆน่าจะเดี๋ยวตรงนี้ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วก็มีในส่วนของการปรับสภาพดูแลรถให้ก่อนส่งมอบมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจรถ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการให้ confirm รถคุณภาพดีวิ่งใช้งานกันยาวๆต่อได้เลยค่ะตัวแบตเดี๋ยวมีการตรวจค่าแบตนะคะถ้าเกิด ค่าแบตไม่ได้นะคะเสื่อมเสื่อมในส่วนของอ่ามีในส่วนของ เกินหนึ่งปีถึงระยะสองปีเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะแล้วก็กรอบไฟหน้าเดิมๆไม่มีรอยแตกร้าวตรงนี้เขาเขาแต่งโครเมียมมาคุมให้นะนะมาคุมให้เลยนะคะไฟหน้าไฟท้ายของเดิมโรงงานค่ะ เดี๋ยวรุ่นนี้มองหาอยู่นี่จะเป็นไทโคยโตะ ไทโคยโตะเดิมโรงงานเลยนะคะย้อนแสงไม่รู้เห็นไหม ไทโคยโตะเดิมโรงงานนะคะบริษัท แม่อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะคะนี่ ลายผลิต บริษัท นะคะก็มีอยู่ในประเทศไทยด้วยนะคะก็ชื่อว่าไทโคยโตะนะคะ นี่ค่ะเดิมโรงงานนะคะทั้งหมดเลย เดิมๆค่ะ คุ้มแน่นอนโครงสร้างเดิมๆหมดเลยนะไม่มีแบบว่า ของเหลวรั่วซึมนะคะสภาพเดิมสวยห้องเครื่องยังสะอาดเลยยังไม่ได้ล้างนะคะสภาพดีๆแบบนี้ใครสนใจนะคะรีบโทรมาก่อนอัปเดตกันได้แบบเรียลไทม์หลุดจองหรือยังคันนี้ยังอยู่ไหมราคาดีแบบนี้บอกเลยไม่มีอีกแล้ว ออกห้างป้ายแดงนะตัวเริ่มต้นอยู่ล้านสี่ล้านสี่วันนี้ขายแค่เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหายไปครึ่งหนึ่งนะคะหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ๆค่ะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะเครดิตดีรู้ผลไวภายในหนึ่งชั่วโมงทำเช็ควงเงินออนไลน์ได้เลยเดี๋ยวปอนแนะนำให้นะลูกค้าถ้าไม่ชัวร์นะให้ปอนแนะนำก่อนอย่าเพิ่งไปเสียบแท็กไปจัด ไฟแนนซ์เต็นท์อื่นมาแล้วติดแท็กมานะแค่ยื่นเช็คนะคะเขาเสียบบัตรเนี่ยมันขึ้นติดแท็กแล้วเสียเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าไปยื่นเต็นท์อื่นมาแล้วไปยื่นสินเชื่อวงเงินนั่นนู่นนี่ ย้ำเลยว่าหยุดก่อนนะคะมาถามเราก่อนมาปรึกษากันได้เลยนะวางแผนการออกรถถ้าเกิดติดแท็กมาเนี่ยผ่อนอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีสินเชื่อเกิดใหม่เนี่ยขอให้อย่างน้อยสกอร์ไม่ตกไม่ต้องโดนดาวชัวร์ๆเลยต้องผ่อนเกินระยะหนึ่งปีนะคะการที่ไปยื่นสินเชื่อเช็คเครดิตที่อื่นก็เหมือนกันหรือเราไปเช็ควงเงินผ่านแอปเองแบบนี้ก็โดนเหมือนกันนะคะในส่วนของแท็กขึ้นแล้ว สำหรับใครที่มีแท็กมานะคะมีการติดแท็กมาในการยื่นสินเชื่อมาก่อนเขาเรียกว่านับเป็นแท็กนะคะเครดิตเกิดใหม่ก็นับเป็นเครดิตเกิดใหม่ซึ่งซึ่งเสี่ยงต่อการทำให้สกอร์ตกสกอร์ตกลูกค้าได้ยอดจัดไม่เต็มอาจจะโดน up down ดังนั้นปังปอนแนะนำเลยใครมีเครดิตดีนะคะ loan ใหญ่อย่างผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ยผ่อนตรงก็หนึ่งปีผ่อนมาแล้วนานเกินปี อันนี้แนะนำเลยมาจัดกับเราได้ฟรีดาวได้ฟรีดาวคันนี้ผ่อนแปดสิบสี่งวดเจ็ดปีได้สูงสุดเลยนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะหก หกสิบงวดห้าปีนะคะดอกเบี้ย อยู่ที่เรท สามจุดห้าเก้า เท่านั้นเลย ดอกถูกมากนะคะผ่อนอะไรก็แล้วแต่ ผ่อนรถที่เพชรยนต์ดอกถูกที่สุดแล้วค่ะนะคะใครสนใจรีบโทรมาปรึกษากันได้เลยเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะย้ำอีกทีเบอร์ศูนย์ แปด สาม แปด สอง เจ็ด สอง เจ็ด แปด สาม สมมุติว่าลูกค้าจองคันนี้มาแล้วเรียบร้อยเนี่ยในสต็อกปอนมีกว่าห้าร้อยคันจองเรียบร้อยเรานัดจัดไฟแนนซ์ได้เลยเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านคุณนะคะไปกับแบงค์หลักได้เลยถ้าติดแท็กมาเราต้องเลี่ยงแบงค์หลักไปกับแบงค์รองลิสซิ่งซึ่งลิสซิ่งมีเงื่อนไขบ้างบางที่ก็ไม่ได้วิ่งทั่วทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะดังนั้นเราคุยกันก่อนนะเดี๋ยวกรองให้นะคะประเมินเอกสารเบื้องต้นให้จัดกับที่ไหนได้จัดกับที่ไหนได้เร็วได้ผ่านง่ายๆแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษถูกๆนะคะให้ลูกค้าพิเศษสุดๆนะคะเดี๋ยวปังปอนดูแลให้นะคะจนส่งมอบรถเลยนะคะขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันมาได้เลยสวัสดีค่ะ